ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะ เป็นช่วงที่เปิดสายหน้าไมค์นะคะโฟนอินคุยกันสดๆนะคะอาจารย์ตรงนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ
เออ
คุณพรมนะคะ จากพิจิตรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรมเชิญค่ะ
ผมมีปัญหาเรื่องซื้อที่ดินเขาครับผม
เชิญค่ะ เป็นไงคะ
ครับผมพอซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้โอนกันตอนนี้ พอไอ้ใบโฉนดนะเขาเอาไปไว้ที่อะไรอ่ะที่ธนาคาร
ครับ
ค่ะ
พอเขาถอนออกมาแล้วเขาก็ไม่ได้โอนให้ผมแล้วเขาไปจำนองต่ออีกนะครับผม
คุณได้ทำหนังสือสัญญาซื้อขายกันไว้ไหม
ทำไว้เรียบร้อยครับผม
ทีนี้ แหมตรงนี้ไอ้นี่มันเป็นการลักษณะที่เจตนาที่ พอออกจากธนาคารก็ไปจำนองไว้เลย
ใช่ครับผม
โอ้อันตรายเว้ย
แล้วตัวตัวนี้เขาขายฝากไปด้วยแล้วว่ามันจะหลุดเดือนมีนาเนี่ยครับผม
โอ้ค่ะ
คือคือคืออย่างนี้คุณคุณพรหมจำนองกับขายฝากต่างกันนะตอนแรกว่าจำนอง ความจริงคือขายฝากใช่ไหม
ไม่ตอนตอนหลังเนี่ยตอนตอนที่จะเขาเอาไปไว้ธนาคารแล้วนะพอตอนหลังนี้เขาไปถอนมาโดยที่เขาไม่ได้บอกเราเลยไม่ได้แจ้งเราอ่ะนะครับผม
แล้วคุณให้เงินเขาหมด
ตอนนี้เขาก็เอาไปขายฝากต่ออีกครับผม
คุณให้เงินเขาหมดหรือยัง
ผมจ่ายเงินหมดเรียบร้อยทำสัญญาอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
อืมอย่างนี้ต้องต้องไป ผมแนะนำว่าไปแจ้งความตำรวจ ลักษณะเขาใช้อุบายหลอกลวงคุณให้คุณเอาเงินคุณไปแล้วนี่แทนที่จะโอนให้ไม่โอน
ครับผม ใช่ครับ
เราก็หลงเชื่ออย่างนี้อยู่มันลักษณะอาจจะเข้าฉ้อโกงก็ได้นะอาจจะนะ
ครับผม
แต่พฤติการดังกล่าวนี่ไม่ใช่แล้วต้องเอาเงิน
อ๋อ
ถ้าไม่ได้เงินไปให้ตำรวจซะ
ตอน ตอนนี้มันเวลามันล่วงเลยมาหลายปีแล้วครับผมเขาไม่ได้โอนสักทีแล้วบ้านผมก็ปลูกไปแล้วด้วย
เออ
อืมค่ะ
แล้วคุณทำไมใจเย็นอยู่ได้พรหมจ๋า
ก็ผมผมทำงานอยู่ในกรุงเทพอะครับผมพอกลับไปบ้านแล้วก็
อืม
เขามันมีเรื่องอย่างนี้มาแล้วเราไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะปรึกษาใครอะครับผม
ไม่แต่เริ่มต้นเนี่ยตามไว้เลยท่านนี่ขอถือโอกาสเอาเคล็ดของคุณพรหมเร็วกลับเรียนท่านผู้ชม พอซื้อแล้วต้องโอน
ครับผม
นะครับไม่โอนนี่ มันถ่ายจำนองมาแล้วนี่ เอาไปขายฝากอีกนี่แสดงเจตนาจะฉ้อโกงเงินคุณเนี่ย ไปแจ้งความโรงพักนะ
แล้ว อ๋อเราจะมีช่องทางไงเอาเอาที่ดินเราคืนมาได้ไหมครับผม
ตอบตอบว่าไปแจ้งความโรงพัก
ครับผม
ไปวันนี้เลยอยู่คุณอยู่กรุงเทพกับเดินทางไปเลยพรุ่งนี้ไปแจ้งความ เหตุเกิดที่ดินตั้งอยู่ที่ไหนไปแจ้งอยู่ที่นั่น
อ๋อ อ๋อครับครับ
พฤติการลักษณะมันมันมันไม่ใช่เจตนาขายอ่ะเจตนาฉ้อโกงคุณ
ครับผม
แล้วคุณไปสร้างบ้านอยู่เลยแล้วนะ
สร้างแล้วครับผม
เออไปถ่ายรูปบ้านนะเอาไปให้ตำรวจดูด้วย
ครับผม
นะครับ
ครับครับครับ
ไม่งั้นจะมีปัญหาอีกเขาไปจดทะเบียนขายฝากไว้คุณก็ต้องฟ้อง ซึ่งคนรับซื้อฝากก็โอ้จะเสียเปรียบเขา
ครับผม มันยุ่งยากใช่ไหมครับ
ไป รีบไปรีบไปเลยไปหาตำรวจเสร็จ
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะอาจารย์
นะไปหาตำรวจเสร็จฟังที่หนึ่งคุณพรหมไปหาตำรวจเสร็จอันที่สองไปปรึกษากับอัยการจังหวัดพิจิตร
ขอบคุณครับผม ครับผม
นะ
ครับผม
บอกว่าโสพลเพชรสว่างแนะนำมาขอปรึกษาอย่างนี้พฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้มันขายแล้ว
ครับผม
เอาเงินให้หมดเอาสัญญาให้เขาดู แล้วก็ถ่ายจำนองมาแล้วมันรีบเอาขายฝากอีกลักษณะมันไม่เจตนาเจตนาผมว่าฉ้อโกงเรามากกว่า
ครับผม ครับผม
รีบไปจัดการนะอย่าช้านะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรหมสายต่อไปสายที่สองคุณสมจิตค่ะจากเชียงรายเชิญค่ะ
ครับพอดีว่ามันมีที่อยู่นะครับสองแปลง
ค่ะ
เป็นที่แลกเปลี่ยนกันครับ
ครับ
จาก ผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ได้ปีกว่าผมรู้ปัญหาทันทีว่าที่ดินแปลงนี้ แลกระหว่างนายยศกับนายศรีเนี่ยนายศรีผู้เป็นพ่อตาผมแต่ก่อนเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้ว พอดีว่า แต่ก่อนมันทางนะมันไม่มีมีทางที่ นายศรีเนี่ยมันยาวไปตามทางพอดีว่านายยศมันอยู่ข้างในครับแล้วก็ไม่มีทางออกก็เลยแลกกัน แบบที่ว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
ตัดกันคนละครึ่ง
เอาแล้วนี่มีปัญหายังไงทีนี้
คราวนี้ พอแลกมาได้ช่วงหนึ่งครับทางมันตัดมาอีกทีหนึ่งผันว่านายศนายยศเลยขายส่วนที่แลกนายศรีนั่นนะ ไปให้คนอื่นซะแล้วก็ ขายไปพอขายไปปุ๊บ แล้วก็ไอ้ทางเนี้ยทางของนายยศที่แรกนะเขาไม่ยอมโอนให้ จนกระทั่งเลยนายนายพลที่ซื้อที่ของนายศรีที่ส่วนนั้น อยู่เป็นสิบปีแล้วครับแต่ไม่โอนให้ไม่ยอมโอนนายศไม่ยอมโอนที่แรกให้
อืม
จนกระทั่งเขาติดคดีความกันเลยมาเป็นสิบปียี่สิบปี ตอนนี้นายศก็ได้เสียชีวิตลงแล้วก็นายศรีก็เสียชีวิตลงครับพอดีแม่ยายของผมน่ะเป็นเจ้าของที่น่ะเขาเป็นคนแบบที่ว่าไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ สองสามคนเป็นคนแบบปัญญาอ่อน
เอาแล้วคุณสงสัยยังไงสงสัยยังไงอยากจะถามยังไง
มัน มันแบบนี้ครับพอดีว่าเขาไม่โอนให้ ลูกเขาถึงตอนลูกมาปุ๊บ ลูกเขาก็ไม่ยอมโอนให้บอกว่าที่ของเขาเขาจะเอาคืนแต่ทางที่ นาย ยศขายให้นายปวนนั้นก็เขาบอกว่าเขาก็อยู่มานานแล้วไม่ให้ครับคราวนี้ ทางนี้ก็เลยเสียที่ทั้งสองข้างนะครับ
ก็ คือคืออย่างนี้แล้วคุณสงสัยยังไง
ผมว่าผมอยากจะได้ที่ที่เขาแลกน่ะ มาเป็นของทางนี้ซะ
เอาฟัง ตอบคำถามผมนะครับ
ครับผม
ที่ดินตรงนี้นี่มีหลักฐานเป็นโฉนดหรือเป็นนสสามหรือเป็นอะไร
โฉนดครับ
โฉนดทั้งสองฝ่าย
ครับผม
ไอตอนทำสัญญาทำแลกกันได้ทำหนังสือบันทึกสัญญาอะไรกันไว้ไหม
ไม่มีเลยครับแต่ก่อนนะครับ
ไม่มีทีนี้ก็ต่างคนต่างว่าวันนี้วาจาได้แลกกัน
ครับเพียงแต่ว่าเห็นใจกันแบบไม่มีทางเข้าทางออก
ว่า เอาเอาเอามาแลกกันทีนี้ ไอ้ฝ่ายเขาไปขายขายมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แล้วคุณทำไมมาเพิ่งมาโวยวายตอนนี้
แต่ก่อนเนาะผมไม่ได้อยู่ที่นี่ครับพอดีว่าผมเพิ่งมาเป็นเขยเขาแต่เขาก็เป็นคนประเภทที่ว่าปัญญาอ่อนด้วย
อันตราย คือจะไปอ้างความไม่รู้กฎหมายอ้างว่าปัญญาอ่อนอ้างอย่างงุ้นอย่างนี้นี่
ผมเพิ่งรู้ปัญหาเนี่ย
มันสิบกว่าปีแล้วนี่มันโอ้โห เขาไปอยู่ครอบครองเขาเป็นเจ้าของเขาซื้อมา แล้วเราอยู่เฉยอย่างนี้นี่มันจะเข้าลักษณะการเขาได้ครอบครองปรปักษ์ แล้วเผลอๆเขาโอนจดทะเบียนโอนขายกันแล้วใช่ไหม
เขา
ของในยศเนี่ย
มันโอน นายยศเนี่ย
เอาไปโอนขายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ทันโอนครับก่อนจะเสียเนี่ยเขายังเขียน เขายังมีหนังสือไอ้ หนังสือสัญญาที่ทำจากผู้ใหญ่บ้านอีกทีหนึ่งเนี่ยที่ห้าหกเนี่ยครับ
สัญญา
ก่อนที่เขาจะตายนะครับ
สัญญาว่ายังไง
เขาสัญญาบอกว่าที่ดินนี้ได้แลกเปลี่ยนกัน ตัวที่จะโอนแล้วไม่ขอเรียกค่าโอน นี้ครับลงบันทึกไว้ปีห้าหกนี้และก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงครับ
เขาลงชื่อไว้
ครับผม
จดหนังสือบันทึกฉบับนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
เอาอย่างนี้คุณต้องไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านนะ ทางที่ง่ายยังไม่ต้องไปฟ้องศาลไม่ต้องหาเงินเสียค่าทนายเขียนจดหมายเล่าเรื่องเกิดขึ้นให้นายอำเภอฟังแล้วก็ได้ทำในสีก่อนตายก็ได้ทำบันทึกเอาไว้ แล้วตอนนั้นไอ้นายศนั้นเขาขายหรือยัง
เขาตอนนั้นเขาขาย ขายแล้วขายครับแต่ยังไม่ได้โอนกันนะครับ
ไม่ขายแล้วทำมาทำบันทึกทีหลังอย่างนั้นเหรอ
ครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่ทำครับพอดีเขาติดคดีความเพิ่งออกคุกมาได้เป็นสิบปีเนี่ยครับ
เอาอย่างนี้เอาบันทึกฉบับของผู้ใหญ่ขอขอผู้ใหญ่คัดให้ผู้ใหญ่รับรองนะสำเนาถูกต้องนะ ไปหาปรึกษากับ
ครับ
อัยการจังหวัด เชียงราย
เชียงรายค่ะ
ครับผม
ไปเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าลักษณะนี้บอกผมโสภณสว่างแนะนำมานะครับ
ครับ
เรื่องของคุณซับซ้อนมาก ไปไปไปเล่าให้ฟังให้ให้ให้ดีแล้วไอ้ที่ของที่ว่าพ่อตาคุณแรกเขาที่ในสีแรกอ่ะตอนนี้ใครครอบครองอยู่
ครับผม พอดีรุ่น แม่ยายครับนางเตี้ยครับ
เออคอยคอยไปหาไปหาอัยการดูนะเอาหลักฐานไปให้ดู มันซับซ้อนพอสมควรมันต่อไปเดี๋ยวอาจจะผิดพลาด นะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ค่ะคุณสมจิต
นะสมจิตนะ
ครับผม
แล้วได้ความไงโทรมาบอกอาจารย์บ้าง
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟัง ฟังแล้วซับซ้อนจริงๆค่ะอาจารย์
คือ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ
แกะ
ถ้าแลกกันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแลกกันเนี่ยตกลงว่าจะให้เป็นทางสาธารณะหรือเปล่า
เส้นทางที่แลกกันนะคะอาจารย์
เออ ฟังดูแล้วนี่มันก็ยังต่างคนต่างครอบครองอยู่
คือมีสิทธิ์ครอบครองทั้งคู่
ถ้ายกให้เป็นทางสาธารณะเขาทำถนนแล้วจบเลยนะ
ค่ะ
ไม่จดทะเบียนก็ถือว่ายกให้แล้วก็เป็นตกเป็นที่สาธารณะเลย
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่
แล้วก็ต่างคนต่างครอบครองอยู่ก็แลกแลกแต่ปากแต่ยังมีบันทึกในสีแล้วเอาไปขายทำไมในสีจะยกให้ยกเขาทำไมขายเขา
ใช่ ค่ะอาจารย์
ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> มันต้องถามรายละเอียดนี่
ต้องไปแกะทีละเปาะต้องนั่งนั่งรายละเอียดแล้วก็พูดคุยกันยาวกว่านี้นะคะอาจารย์แต่ว่าได้สั้นๆอ่ะ
ครับต้องไปหาอัยการจังหวัดนะบอกว่าโสภณสว่างแนะนำมา
ค่ะไปเล่าให้ท่านฟัง
เขา อย่าไปกลัวอัยการเพราะอัยการเขามีนโยบายปรึกษาคดีฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปหาสภาทนายความที่ศาลจังหวัดเชียงรายก็ได้ก็ปรึกษาคดีฟรี แต่ถ้าจะว่าความต้องเสียเงินค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายก็ไปว่ากันเองแต่ของอัยการไม่มีเขาปรึกษาฟรีอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์
อัยการมีเงินเดือนกินจากภาษีประชาชน
ค่ะ
ทนายความ ไม่มีบ้านเช่าเข้าซื้อ
ค่ะ <laughs> ต้องช่วยท่านหน่อยนะคะบางคนบอกเอ้าถ้าไม่มาทำให้ฟรีเหรอปรึกษาฟรีค่ะแต่ว่าถ้าเดินทางไปถึงที่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะ
เราก็จะแนะนำว่าให้ไปหาทนายในจังหวัดนั้นๆ
อ้าว ระหว่างรอรอรอเราสายอีกก็ขออนุญาตอย่างนี้
ค่ะ อาจารย์ค่ะอาจารย์เอาเรื่องไหนดีคะอาจารย์
อ้าวน้อง น้องพิมพ์ว่ายังไงเห็น
เรื่องค่ารถเมล์ <laughs> ต้องเตรียมนะคะคนกรุงเทพนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยอาจารย์เขาเตรียมขึ้นค่ารถเมล์แล้วอีกหนึ่งบาท นะวันที่สิบกุมภานี้
อืมตั้งแต่วันที่สิบกุมภา
นะคะอาจารย์ก็โอ้ยไม่กี่วันนะต้องทำใจก่อนไหมเพราะว่าที่เป็นอยู่นี่ก็
นะ นี่ค่า น้ำมันลงแต่ค่าของแพงขึ้นรถเมล์ก็จะขึ้นอีกอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ รถเมล์จะขึ้นแล้ววันที่สิบกุมภานี้แล้วค่ะอาจารย์
พอรถเมล์จะขึ้น รถเมล์จะขึ้นอ้าวพวกรถร่วมบขสก็จะขอเพิ่มอีกสามบาท
ค่ะ ค่ะ
อ้าวพอรถร่วมขึ้นแท็กซี่ก็จะเอาอีกสิบสามเปอร์เซ็นต์
นะ แท็กซี่แท็กซี่ขออีกสิบสาม
มีแต่ของขึ้นอย่างนั้นนะ
ค่ะอาจารย์เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม
ตรงนี้นะอยากจะพูดตรงนี้ก็กราบท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
นี่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาล
ค่ะ
ไม่ว่านี่มาจากคณะปฏิวัติหรือมาจากเลือกตั้งก็แล้วแต่ต้องมาแก้ปัญหาให้แก่ประชาชนแก้ไขความเดือดร้อน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ถ้าครม.ไม่อนุมัติเขาก็ขึ้นไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ว่าไอ้หนึ่งบาทรถเมล์ให้เขาแล้วก็ต้องเสียเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่ ตอนนี้จะลดแหละจะเลิกแหละ
ค่ะ
บริการรถไฟฟรีรถเมล์ฟรีนี่
ค่ะอาจารย์ตกลงจะเลิกไหมคะอาจารย์
เห็นบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดกับกรกฎาให้ถึงแค่กรกฎาแล้วก็เลิกนะ
ค่ะ
นี่เป็นมติออกเป็นเป็นของไอ้
อืม เนี่ยนะคะคือถ้าถ้าไม่ขึ้นให้เขาเขาบอกว่าเขาจะเลิกไม่ไม่วิ่งเหมือนกันนะรถเมล์เนี่ยอาจารย์มันก็จะเป็นเรื่องอีกนะเป็นปัญหากันอีก
ครม. ออกมาให้เลิก ก็ว่ากันไปค่อยแก้กัน
นะคะ
ปัญหาจริงๆอยู่ได้เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ต้องเตรียมไว้คือรถเมล์รถไฟเนี่ยบอกล่วงหน้าเลิกเพราะว่า
แน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมไอ้ที่ขึ้นรถเมล์ไฟรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีไม่ใช่ว่า อะไรนะไอ้ที่ฟรีเพราะว่าชาวบ้านเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินภาษีพี่น้องเนี่ยไปให้
ค่ะ
รถเมล์เอาเงินภาษีพี่น้องไปให้ขสมก ให้รถไฟ
ค่ะ
ไม่ต้องเก็บนะรัฐบาลจ่ายแทนเท่าไหร่
อืมค่ะอาจารย์
เจรจากัน ไม่ใช่ว่าฟรีเฉยๆนะครับ
ก็ต้องมาดูนะ
ก็เงินภาษีท่านแหละไปออกแต่
ค่ะ
ท่านเสียภาษีโดยทางอ้อมเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
นี่อาจารย์อีกสักข่าวหนึ่งได้ไหมอ่ะถ้าข้าวยากหมากแพงแบบนี้โจรก็เยอะขึ้น
เออ ครับ
ดูสิ ฉกทองยี่สิบล้านโอ้โหอันนี้ ฟังแล้วน่าตกใจนะเป็นแบบว่าร่วมแก๊งกันเออเป็นลูกจ้างอาจารย์นี่คือคิดว่าทองปลอมนะของจริงหมดเลยนะคะจากภาพหนังสือพิมพ์นะ
ก็ก็ ก็ ก็นี่แหละ ก็เขาจะไปเขาจะไปทำรูปไปแจกอะไรก็เลยเป็นความโลภเกิดขึ้นไง
เรียกว่าบุกเดี่ยวอ๋อ ใช่ไหม ค่ะอาจารย์
และไอ้ลักลักทรัพย์นายจ้างนี่
เยอะอ่ะ เป็นไงความผิดทางกฎหมายอาจารย์
ความความผิดเพิ่มขึ้นนะ
อ๋อความผิด
ลักทรัพย์คนทั่วไปธรรมดาแต่รับลักทรัพย์นายจ้างนี่เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะอาจารย์
โทษเพิ่มขึ้น
นะยี่สิบเอ็ดล้านอ่ะแล้วจะรับโทษกันยังไงล่ะคะเนี้ยนะจับได้เรียกว่าทันทีแหละนะคะหนีไปไม่รอด
โอ้ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนท่านกับท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
คำว่าแถลงการสำนักพระราชวังต่างๆนี่ท่านผมแนะนำอย่างนี้อย่าไปเชื่อง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าจะมีเสร็จเขาจะต้องฟังข่าวนี่แถลงการเขาจะมีอ่านข่าวออกมาถึงจะเป็นเรื่องจริงนะไอ้นี่มีการปลอมขึ้นซึ่งเป็นการไม่บังควรอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับที่เป็นข่าวซื้อพิมพ์อยู่
อืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เขาปลอมสาระสำคัญยังไงผมขออนุญาตไม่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 กล่าวถึงแต่ให้รู้ว่าถ้าเป็นสำนักพระราชวังเรื่องอะไรต่างๆนี่สมเด็จพระเทพเสด็จไปเมืองจีนหรือสมเด็จ
ค่ะ ค่ะ
จุฬาภรณ์อะไรไปนู่นไปนี่เนี่ย
ค่ะ
หรือมีต่างๆเขาจะแถลง
ส่งไปเยือนอันนี้ต้องมีการแถลงข่าวในนั้น
แถลงข่าวแล้วก็เป็นข่าวราชสำนักออกหรือข่าวต่างๆออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ไอ้ที่ส่งเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อไง
อ๋อเห็นมีการแชร์ต่อๆกันมานะคะอาจารย์ว่าไอ้มีทั้งของจริง
อย่าไปเชื่อ ผมเห็นแล้วผมรู้แล้วผมไม่แชร์ต่อแล้วผมรู้ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับ
การแชร์ต่อภาพพวกนี้อาจารย์จริงๆ
ก็ไม่ก็ไม่ดีแต่เขาคนไม่รู้ก็ทำให้สับสนไป
อืม ค่ะ
นะครับ
นะต้องระวังนะคะอาจารย์ก็เตือนเอาไว้นิดนึงละกัน
ต้องระวังต้องต้องระวังเตือนไว้
ค่ะเพราะบางทีอย่างที่บอกว่าคนไม่รู้ก็
ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของ พวกที่ไม่เจตนาดีต่อบ้านเมือง
ค่ะ
เหมือนอย่างไอ้บึ้มที่เขาจะจับ
ที่ เนี่ยค่ะออกหมายจับแล้วอ่ะพารากอนใช่ไหมคะอาจารย์
ไอ้บึ้มที่ บึ้มพารากอนเนี่ย
ค่ะ โอ้นี่ก็น่ากลัวนะกลางกรุงค่ะ
แล้วผลกระทบยังไงท่านผู้ชมรู้ไหม มันออกข่าวไปทั่วโลก
ค่ะอาจารย์
ทีนี้อเมริกาอังกฤษเยอรมนีเขาก็เตือนคนของเขา
ค่ะ
บอกพี่น้องถ้าจะไปประเทศไทยต้องระวังนะ
ค่ะ
จะโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าใครเขาจะมา
ค่ะ
อย่างเราบอกเขาจะไปเที่ยวสิงคโปร์บอกว่าอย่าไปนะมันอันตรายอย่างนี้อย่างนี้ใครจะไป
ค่ะไม่มีใครกล้าไปใช่ค่ะอาจารย์
นะครับนี่เป็นสมมุตินะฮะแต่สิงคโปร์เขาไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นข่าวที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ซ้ำเติมนะฮะอันนี้ปัญหา
ค่ะ
ถ้าเป็นก่อนปฏิวัตินี่นี่นี่บอกเหตุปฏิวัตินะนี่
ค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ
ค่ะ
แต่อันนี้อาจจะเป็นพวกที่ยังไงก็ไม่ทราบเขาวางแผนยังไงกันผมก็ไม่รู้
ก็พูดถึงว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ก็ชัดเจนอยู่นะอาจารย์
เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเรามีทำยังไงน้องพิมพ์
ค่ะ
หนึ่งเราต้องรู้จักรู้จักประหยัดตัวเอง
ค่ะอาจารย์
มีสลึงพึงบรรจบไม่ครบบาทยาให้ขาดด้วยเป็นของต้องประสงค์
ค่ะ
มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนานไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อให้เป็นมือเป็นขาทั้งคราวหวานนี่เขาสอนไว้
ค่ะ
ไม่ใช่เห็นเขาเศรษฐีเขามีเงินซื้อรถกับซื้อกระเป๋า ราคาแพงๆเป็นหมื่นก็อย่าอย่าเขา
แพงๆ สองสามแสน <laughs> ค่ะอาจารย์
อย่าไปเห่อตามเขาเราอยู่ตามฐานะของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์เดี๋ยวนี้เนี่ยผมพาชาวบ้านดูทำเป็นตัวอย่างนะ
ค่ะ
หุงข้าวให้หมาสิบ สิบสี่ตัว
ค่ะ
เอาฟืนตัดไม้
ใช้ฟืนใช้ต้นไม้นะคะอ่า
เสร็จแล้วมันมีถ่านสุกก็เอาถ่านนี่ไม่เผาไฟแล้วเอาถ่านเนี่ยมาใช้ลดแก๊สลงแก๊สมันแพง
ค่ะ
ลดลดได้นะ
ใช้ได้เยอะนะคะอาจารย์อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ลดได้เยอะเลย ครับผม